านไอ้ลิงน้อย แห่งหนึ่ง มี ชายตัดไม้อยู่คนหนึ่ง เขาได้เดินไปตัดไม้ในป่า เขาได้หาต้นอยู่นาน จนเขาดันไปเจอกับบ้านต้นไม้ เขาก็เลยตัดไม้กับบ้านต้นไม้เพื่อที่จะเอาไปทำบ้านไม้กับต้นไม้แล้วก็ไปสร้างไม้กับต้นไม้ เขาเลยตัดตัดสินใจที่จะตัดต้นไม้กับบ้านไม้แล้วก็บ้านไม้แล้วกับต้นไม้ แล้วเขาก็ได้เก็บไม้จากบ้านต้นไม้กับบ้านไม้กับไม้ไม้ไปบ้านไม้ แล้วเขาก็ได้เดินกลับบ้าน แล้วเขาเข้าไม่ได้ เขาก็เลยขึ้นไปบนบ้าน แล้วไปเอาไม้ให้พ่อของเขาที่อยู่ข้างบน พอเขาให้เสร็จฝนแสงก็ตกลงมา แล้วเขาสงสัยว่าฝนแสงมันมาจากไหน มันก็มาจากคนเร่ร่อนแถวบ้านของเขา แล้วเขามาป้วนเปี้ยนแถวบ้านผมได้ยังไง ทีนี้ชายตัดไม้คนหนึ่ง ทีนี้ชายตัดไม้คนนั้นก็ได้เดินไป เพื่อ ฮะ เขาก็ได้ไปสุ่มผล
พี่นกเป็นคนใช้พี่ไปดูแลแพร
แต่เงินไม่พอที่จะสุ่มผลเขาก็เลยหนีไป เฮ้ย
แม่เก๋บอกว่า
เงินไม่พอไปขอผลดีกว่า
แพรเขาจะหนีไปอังกฤษ
ชายคนนั้นไม่มีเงินจึงไปขอผล
ไหนๆพี่ก็ต้องทำเรื่องเรียนต่อที่ลอนดอนอยู่แล้วอ่ะ ฝากดูแลแพรเขาหน่อยได้ไหม
ขอผลหน่อยครับ ขอผลหน่อย ขอผลหน่อยครับ แต่มีคนขัดขืนที่จะไม่ให้เขาก็เลยเปิด พีวีพ
พี่นกคงไม่ให้พี่เปิดตัว
ี
เพราะกลัวว่าแพรจะไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากครอบครัวของเรา
แต่เขากากเกินไปที่จะสู้กับคนอื่น เขาก็เลยตาย แกล้งตายเพื่อเป็นนิทาน
เขาต้องไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากเรา
เสร็จพอเขาตายเสร็จแล้วเขาก็รู้ได้รู้ว่าเขากากเกินไป
ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้น
เขาเลยได้ไปฝึกฝนกับลิงน้อย
พี่นกเขาไม่สบายใจมาก แล้วก็รู้สึกผิดมาตลอด แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าพี่ปายเขาจะไม่พอใจเอา
ฆ่าไปได้ตัวหนึ่ง
พี่แพ้ทำไม
เขาก็เลยไปหา
ทำไมแพ้ไม่มี
พ่อของเขา
ก็ดูแลทุกอย่างได้ ตั้งแต่หาบ้าน จ่ายค่าเช่า
แต่พ่อของเขาไม่ยอมให้เขาไปสู้กับคนอื่นเขาก็เลยโกรธและเตะพ่อ
ตั้งแต่วันที่แพรเข้าเรียนวันแรก
แล้วพ่อของเขาก็เตะออกจากบ้าน เอื้อ โดนเตะออกมาโดนถีบด้วยซ้ำพอเขาโดนถีบออกมาแล้ว
ไม่ใช่พวกเราที่เราโรคจิตอะไรแบบนั้นนะแพร เราตรวจสอบหาพี่ก็ไม่เคยวุ่นวาย ถ้าเราดูอยู่ห่างๆเท่านั้น
เขาก็เจอกับนักดาบคนหนึ่งซึ่งกาจกว่าเขาอีกเยอะ
แต่ว่าความรู้สึกลูกสารหรือรูปอะไรที่มันไม่ดีนะ
ก็เลยเปิด พี วี พี ลองจะฆ่านักดาบดู
รายงานให้
นักดาบคนนั้นก็ไม่ยอมมาฟันชายตัดไม้ ชายตัดไม้ไม่ยอม ชายตัดไม้ ยิงเข้า ใส่ นักดาบคนนั้น แต่นักดาบคนนั้นก็วิ่งหนี เพราะเขาไม่ใช่นักดาบ
นี่เป็นค่าใช้จ่ายที่พี่นพ
เขามาฆ่าลิงเพื่อที่จะเอาทรัพยากร
เรื่องดูแล ค่าใช้จ่าย
พอชายตัดไม้ได้ยินได้ยินดังนั้น ชายตัดไม้ก็ หนีไป ชายตัดไม้ขอโทษที่เขาฆ่านักดาบ
อย่าใช้คำว่าโกหกเลยแพร
หรือชายที่มาเก็บของไป
ใช้คำว่า ร่วมมือกันไม่บอกความจริงจะดีกว่านะ
เขารู้สึกผิดเขาเลย ไปหาบอสลิงที่หมู่บ้าน
พี่นพเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
หมายหัวเอาไว้ เพราะว่า
แต่มันก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว
เขาจะไปร่วม
พวกเราก็พยายามเท่าที่จะทำได้
ทีมกับบอสลิง พอชายตัดไม้ไปยังที่ที่บอสลิงอยู่ ชายคนนั้นก็ได้สัตว์ ใส่บอสลิง
นี่เป็นอีเมล ที่พี่คุยกับพี่นพตอนที่อยู่ที่อังกฤษ
หรือซัดนั่นเอง ต่อยเต็มๆเลย เตะหน้า เตะหน้าถีบกระโดดถีบ
เผื่อแพรจะ
บอสลิงโดนเต็มๆเลย กล่องลอยได้ พอบอสตาย ชายตัดไม้คนนั้นก็ได้ไปที่บ้านของเขา แต่เขาเข้าบ้านไม่ได้ เพราะพ่อของเขาจ้างบริการดซึ่งเป็นลิงน้อยสองตัว แล้วถ้าเขาเข้าไป เขาก็โดนถีบออกมาอยู่ดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ว่า การที่ไปเตะหน้าพ่ออย่างนั้น แล้ว พ่อถีบออกมาคุณเตรียมตัวย้ายบ้านได้เลย จบ